D-Max X Series body นี้ยังไงก็ยังไม่ยังไม่ขี้เหร่นะ ต่อให้ตัวใหม่ออกมาแล้ว ตัวนี้ก็ยังมีความสวยอยู่ ยิ่งเป็น X Series ด้วย พี่เขาซื้อรถมาเขาไม่เปลี่ยนยางเลยนะรถสวยมากๆ มากจริง ๆ นะครับ เราขายแบบความจริงใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้า คันนี้ Isuzu D-Max X Series ขายอยู่ที่ สวัสดีอย่างเป็นทางการนะครับผมอ๋องคาออน วันนี้เรามากับหมวดสิงห์รถกระบะ ช่วงนี้เราจะถ่ายทำแต่รถกระบะเนอะเพราะว่าตอนนี้รถกระบะเรามีอยู่ประมาณ หนึ่งร้อย คัน เบาๆ อยากได้สีอะไรรุ่นอะไรแบบไหน ปีไหนเอากี่ประตู มีหมดจะเตี้ยจะสูงก็มีให้ทุกแบรนด์มี isuzu Nissan ฟอร์ด toyota กระบะที่มีขายในเมืองไทยเรามีหมด เรามีทุกรุ่นทุกสีสนใจติดต่อได้เลยนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด มา D-Max X Series ตัวนี้เป็นหน้าเหมือนก็หน้า Stealth อยู่นะครับ ปี สิบเก้า โฉมสุดท้ายก่อนเปลี่ยนโฉม ตัวนี้แจ้งไว้ในสมุดรับประกันเลยว่ารับปี สิบเก้า ตัวนี้นะครับ
Okay.
X Series มันก็จะมีตัวตัวยางเนี่ย ตัวพลาสติกเนี่ยคาดแดงมานะครับกระจังหน้าจะเป็นสีเทาเทาแบบเทาเข้มรมดำตัวแบชโลโก้จะเป็นสีแดงให้ ในส่วนของ X Series อีกอย่างหนึ่งก็ด้านล่างตรงนี้จะมีคล้ายๆสเกิร์ตเล็กๆ แล้วก็ trim เนี่ยเป็นสีเทาให้ ด้านบนก็จะเป็น fog lamp แล้วก็เป็น trim ถ้าเป็นตัวปกติจะเป็นสีโครเมียม ไฟหน้าเป็น Daytime Running Light ตัว L นะครับ แล้วก็ไฟลูกแก้วอยู่นี้เลยยังสวยเลย body นี้ยังไงก็ยังไม่ยังไม่ขี้เหร่นะ ต่อให้ตัวใหม่ออกมาแล้ว ตัวนี้ก็ยังมีความสวยอยู่ ยิ่งเป็น X Series ด้วย Mac นี่เลย นี่คือ Mac Line X Series ของเขามากับยาง สอง ห้า ห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด นะครับ เป็นออกแบบเหมือน สาม ก้านแต่เป็นก้านเดียวนะครับ แต่เป็นหน้า two-tone ก็คือเป็นขอบสีเทาดำแล้วก็ตัดด้วยสีเงิน แม็กยังสวย ๆ เลยนะครับ ยางปี สิบเก้า พี่เขาซื้อรถมาเขาไม่เปลี่ยนยางเลยนะกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถนะครับ เป็นสีขาวเลยนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นสีดำแล้วก็มีไฟเลี้ยวด้านข้างถัดลงมาด้านล่างก็จะมีแบชเป็นคำว่า Highlander ฝั่งเนี้ยยังไม่เป็น keyless นะครับ แต่ว่า keyless อยู่ฝั่งนู้นมีให้นะครับยางหลังเหมือนกันบันดงบันได X Series จะมีนี่ครับ roll bar ให้สวยๆ เป็นสีขาวตัดกับสีเทารมดำด้านหลังนี่มีกล้องให้ด้วย แบส isuzu isuzu แล้วก็ D-Max ฝั่งนี้ก็จะบอกโลโก้เป็น X Series Ddi ดูด้านหลังกันนิดนึงสีสวยงาม หัวนงหัวน็อตยังอยู่ครบ เม็ดอาร์คยังเนียนกิ้งอยู่เลย ไปเปิดฝากระโปรงหน้าดูดีกว่าเนาะไปทำไมน้ำมันเครื่องมันมีกระเด็นออกมาหน่อย แต่ไม่ใช่ปัญหา เดี๋ยวทำความสะอาดให้ หัวนงหัวน็อตยังสวยอยู่นะครับ เม็ดอาร์คยังเนียนเนี่ยดูหัวน็อตยังสวยๆเลยนะครับ สี marking ทุกอย่างยังเดิมอยู่เลย รถสวยมากๆ มากจริง ๆ นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในดีกว่า ด้านหน้าฝั่งคนขับปะตัวนี้ต้องเหยียบคลัตช์เพราะเมื่อกี้ลองเหยียบเบรกสตาร์ทไม่ได้ ต้องเหยียบคลัตช์ ต้องเหยียบคลัตช์นะครับถึงจะสตาร์ทได้ แล้วก็ใส่เกียร์ว่างอยู่
Okay.
ถามว่าบางทีทำไมต้องเหยียบคลัตช์ไว้เพื่อเวลาสมมติคุณพลาดคุณไปเข้าเกียร์อยู่เนี่ยคุณเหยียบคลัตช์ยังไงรถก็ยังอยู่ในเกียร์ว่างนะครับแล้วก็ดึงเบรกมือไว้นะครับตัวนี้มาอยู่ที่ เจ็ดหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด โลนะครับ isuzu ตัว X Series เนี่ยมันจะมาพร้อมกับ keyless นะครับกุญแจ push start ให้ในส่วนของพวงมาลัยเนี่ยก็เป็นหุ้มหนังแล้วก็เดินด้ายแดงซ้ายมือข้างคนขับพวงมาลัยเนี่ยนะครับก็จะเป็นในการควบคุมเสียงโทรออกอยู่ตรงนี้โทรออกวางสายอยู่ตรงนี้วิทยุก็จะมีบลูทูธให้จอกลางนะหน้าปัดเนี่ยนะฝั่งขวามือจะเป็นในส่วนของวัดความเร็วซ้ายมือจะเป็นในส่วนของวัดรอบตรงกลางเนี่ยเป็นจอ ที เอฟ ที ขนาดเล็กแจ้งในเรื่องของความร้อนน้ำมันถัดลงมาก็จะเป็นพวก trip trip A trip B mileage ให้นะครับตรงวงกลมเนี่ยก็จะบอกในเรื่องของวันที่ปีแล้วก็องศาหรืออุณหภูมิภายนอกตัวรถให้เวลาเราเช็ค onboard ก็กดตรงนี้มันก็จะเช็คตรงนี้ได้เลย เนี่ยเช็คตรงนี้ให้นะครับระยะทงระยะทางนะครับ เนี่ย เลือกโหมด เนี่ยสมมติเรากดค้างใช่ไหมมันก็จะล้างค่าให้เนี่ยอย่างเงี้ยล้างค่าให้ เห็นยัง กดค้างปุ่มนี้ก็ได้เนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูเนี่ยปุ่มไอ้ไม่ได้ เดี๋ยว กูก็ล้างสกเกี้ยงเลย <laughs> มาโซนขวามือประตูเนี่ยทั้งหน้าและหลังเนี่ยเหมือนกันนะครับก็จะเป็นในส่วนของพลาสติกขึ้นรูปนะครับแล้วก็มีตัววัสดุ soft touch ตรงที่วางแขน trim จะมีคำว่าตัว X เลยนะครับสีดำเขาเรียกว่าสไตล์ piano black นะครับแล้วก็ที่จับประตูเนี่ยเป็นสีโครเมียมลงมาก็จะมีในส่วนของ central lock ที่ล็อกกระจกตัวกระจกเนี่ยเป็นกระจก One Touch Auto หนึ่งบานที่เหลือเป็นไฟฟ้าปกติทงมาด้านล่างเนี่ยปรับกระจกมองข้างและกระจกพับไฟฟ้าแล้วก็มีในปุ่มของปรับระดับไฟหน้าองศาไฟหน้าได้ ด้านบนเนี่ยตรงนี้ก็จะเป็น เนี่ยวัสดุ soft touch นิดนึง นิดนึงจริงๆเนี่ยอยู่แค่นี้อยู่แค่นี้เออนิดเดียวจริงๆนิดเดียว <laughs> ที่เหลือพลาสติกขึ้นรูปแล้วก็มีเดินด้ายแดงให้ดูเท่ๆสไตล์isuzuช่องเก็บเล็กเก็บน้อยต้องมี Emergency Light ตรงนี้นะครับในส่วนของจอก็ประมาณเจ็ดนิ้วเดี๋ยวเราดูซิเมื่อกี้เราบอกมีกล้องมองหลังมีใช่ไหมกล้องถอยหลังมีให้นะครับแอร์เนี่ยตัวนี้ยังเป็นแอร์แบบหมุนมืออยู่นะครับแล้วก็ถัดลงมาด้านล่างก็จะเป็นในส่วนของ power outlet ยู เอส บี อยู่ตรงนี้ตรงนี้ airbag มีให้แล้วก็อย่างที่บอกครับช่องเก็บเล็กเก็บน้อยมีให้ power outlet ตรงนี้ให้อีกหนึ่งช่อง
Okay.
เออ นี่ อันนี้ book service มีเดี๋ยวมาดูกันที่ใส่แก้วน้ำนี่เลยครับมีทั้งสองฝั่ง เออนะครับก็ช่องแอร์ก็เป็นสีดำ piano black ช่องเก็บของไม่มีอะไรเลย <laughs> ใช่เบาะนะครับเป็นเบาะแบบปรับมือธรรมดาแต่อันนี้ปรับสูงต่ำได้ตัวเบาะก็จะเป็นลายนะครับสังเกตดีๆจะเป็นสีดำตัดแดง เออแล้วก็มีปักว่า X Series มาดูอันนี้ดีกว่าใจความสำคัญ X Series คันนี้นะครับ ออกตั้งแต่ปี สองพันสิบเก้า เห็นยัง หก เดือน เก้า ปี สองพันสิบเก้า
Okay.
เออเข้าศูนย์เข้าครั้งสุดท้ายครั้งที่สองครั้งที่หนึ่งเข้าไปแล้วตอน เจ็ดพัน โลครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน โล เพราะครั้งที่สามเนี่ย สามหมื่น โลเขาไม่ได้เข้าแต่ตอนนี้มาอยู่ เจ็ดหมื่นหนึ่ง เราขายแบบความจริงใจซื่อสัตย์ต่อลูกค้าคันนี้ Isuzu D-Max X Series ขายอยู่ที่ หกแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับไมล์ เจ็ดหมื่นหนึ่งพัน ไมล์แท้ๆเลยเราไม่แตะเรื่องไมล์อยู่แล้วไมล์มาเยอะก็ขายเยอะส่วนกระจกเนี่ยก็ตัดแสงแบบแมนนวลให้นะครับนี่เลย แล้วก็กระจก ไม่มีอะไรเลยนะครับด้านนี้มีให้ นะครับหลังคาของ X Series จะเป็นสีเทาดำนะครับแล้วก็ด้านบนจะมีลำโพงให้อีกสองตัว นี่เลย นะครับเขาเรียกว่า
Okay.
แอล ดี เอ อ่ะเออเขาเรียกตัวตัว ดี เอ สนใจนะครับติดต่อที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด นะครับ ไลน์ แอด แอด คาร์ออน คิว อาร์ Code มีให้นะครับวันนี้ต้องขอบคุณตากล้องนะครับน้องพีนะครับที่มาช่วยถ่ายทำให้ขอบคุณน้องมะลิน้องปิ๊กที่มาช่วยดูแลเรื่องกุญแจแล้วก็คอยเปิดรถให้คลิปนี้จะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าไม่มีทีมงานตัดต่อคุณภาพนะครับน้องโมกาโต้น้องโกนะครับปกสวยๆจากน้องโบด้วยนะครับวันนี้ผมอ๋องคาออนขออนุญาตลาไปถ่ายทำต่อไปครับสวัสดีครับผมเยี่ยว
Okay.
สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆท่านเลยนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่สนใจนะครับอยากจะมีรายได้เสริมหรืออยากหารายได้เสริมนะครับมาร่วมนะครับเป็นสมาชิกตัวแทนกับพวกเราได้ง่ายๆเลยนะครับเพียงนะครับมีมือถือมีอินเทอร์เน็ตนะครับก็สามารถร่วมสร้างรายได้เสริมกับพวกเราได้ง่ายๆนะครับใครที่สนใจนะครับก็ติดต่อตามช่องทางที่ปรากฏอยู่บนหน้าจอนี้ได้เลยนะครับหรือโทรที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ห้า ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เก้า แปด เน้นย้ำนะครับมีเพียงแค่มือถือกับอินเทอร์เน็ตก็สามารถเข้าร่วมโครงการสร้างรายได้เสริมกับพวกเราคาออนได้ง่ายๆนะครับ